สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วก็คัดนะมาแบบนี้นะครับวันละสองคู่นะครับโอกาสชนะเยอะด้วยไม่พลาดเลยนะฮะตามกันมาได้เลยฟุตบอลก็กลับมาเตะกันหลายคู่แล้วนะลีกใหญ่ๆก็ใกล้แล้วครับก็ตอนนี้เป็นเปิดพวกคอมมิวนิตี้ชิลอะไรเงี้ยบอลถ้วยนะครับแชมเปี้ยนชิพนี่เปิดแล้วนะโอเควันนี้จะไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นไดนาโมเคียฟเปิดบ้านพบบาติกอร์นะฮะหรือว่าสโตมการ์ดเนี่ยนะคู่นี้แข่งตีหนึ่งครับสนามก็โอลิมปิสกี้ครับสนามกีฬาแห่งชาติคอมเพล็กซ์นะฮะเจอกันมาเกมล่าสุดนะสโตมการ์ดชนะมาได้เนาะก็ล่าสุดฟอร์มหกเกมหลังของสโตมการ์ดหกเกมหลังนะชนะถึงสี่นะเสมอสองครับฟอร์มดีมากๆสำหรับสโตมการ์ดนะครับส่วนไดนาโมเคียฟหกเกมหลังเนี่ยมีแพ้ถึงสามเกมนะแล้วก็ชนะสองเสมอหนึ่งนะเกตที่น่าสนใจก็สโตมการ์ดไม่แพ้นะสิบเกมล่าสุดแล้วด้วยฮะโอ้โหนะฟอร์มดีจริงนะเคยเจอกันมาก็ชนะมา สองศูนย์ นะปี สองพันสิบแปด นะครับก็มา สี่ห้า ปีที่แล้วเนอะ มาดูฟอร์มไดนาโมเคียฟหกเกมหลังล่าสุดฮะแพ้เอเวอร์ตันมา สามศูนย์ ฮะแล้วก็ชนะเฟเนเบเช่มา สองหนึ่ง นะครับเปิดบ้านเสมอเฟเนเบเช่ ศูนย์ศูนย์ ฮะแล้วก็ไปเยือนนะแพ้นะโรเยอร์อาเวิร์ดมา สองหนึ่ง ครับแล้วก็แพ้ลียง สามศูนย์ ฮะแล้วก็ไปชนะอีดงมา สามหนึ่ง นะดูแล้วก็ฟอร์มถือว่าก็ค่อนข้างแท่นนะยังไม่ค่อยรักษาความคงเส้นคงวาไม่ได้นะครับส่วนทีมเยือนสโตมการ์ดนะฮะล่าสุดชนะเซริซาบามา สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะอันวาด้านะทีมจาก ยู เอ อี นะมา สี่ศูนย์ นะแล้วก็เสมอวูเบอร์เกอร์นะแล้วก็ชนะโทซิสนะฮะ หกศูนย์ นะฮะแล้วก็ชนะกาลาตาสลาย สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็เสมอเบอร์โน่นะผมยังมองว่าเดนโมเคียฟอ่ะเจอทีมใหญ่นะเจออย่างเอเวอร์ตันอะไรเงี้ยฮะเจอเฟเนเบเช่ครับก็ผลงานก็ต้องท่านแค่นั้นนะส่วนสโตมการ์ดอ่ะยังเจอลีกหรือเจอทีมที่ยังไม่ค่อยแข็งนะผมมองอย่างนี้นะ ถึงแม้ว่าเจ้าบ้านนะผลงานไม่ดีนะแต่ก็ยังมองว่าเป็นต่ออยู่ปปนะ เออคู่นี้เป็นต่อปปนะฮะผมว่ามีโอกาสเสมอได้นะมีโอกาสเสมอได้เพราะว่าสโตมการ์ดอ่ะผลงานโดยรวมดีนักเตะอาจจะมีความมั่นใจนะครับแต่มาเล่นในบ้านเคียฟมาถึงแม้ฟอร์มไม่ดีก็มีโอกาสเก็บชัยได้แต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าถ้าเดาสกอร์นะไม่ หนึ่งหนึ่ง ก็ ศูนย์ศูนย์ มาอาจจบเสมอแล้วกันกินหูหนึ่งที่สโตมการ์ดทีมเยือนได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่สองอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะเป็นกาลาบักเปิดบ้านพบเฟเรนวารอสนะครับคู่นี้แข่งห้าทุ่มนะสนามก็อาเซอร์ซันอารีนานะครับผลงานคู่นี้นะฮะยังไม่เคยเจอกันเลยนะฮะมาดูผลงานทีมเยือนหน่อยเฟเรนวารอสนะครับทีมนี้ก็ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ช่วงหลังบ่อยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยูโรป้าลีกครับได้ยืนชื่อชั้นอยู่นะฮะหกเกมหลังล่าสุดนะครับเก็บชัยถึงสี่เกมเสมอหนึ่งและแพ้เกมเดียวฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยนะฮะส่วนกาลาบักฟอร์มหกเกมล่าสุดนะครับก็ชนะสามเสมอสองหลุดแพ้เกมเดียวฟอร์มถือใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับกาลาบักไม่แพ้นะฮะยี่สิบแปดเกมในบ้านล่าสุดแล้วนะครับส่วนเฟเรนวารอสไม่แพ้สิบสามเกมนัดเยือนด้วยนะ แล้วก็คาราบักใช้ต่อกันสี่เกมในบ้านด้วยนะครับคาราบักถือว่าในบ้านใช้ได้นะแต่ไม่ได้แชมเปี้ยนลีกเจอเฟเรนวารอสนี่ก็ไม่คงไม่ธรรมดานะฮะ ผลงานช่วงหลังนะครับของคาราบักก็เสมอนะซูริกนะฮะ สองสอง นะครับแล้วก็ชนะเนี่ยซูริกนะฮะ สามสอง แล้วก็ชนะนะเลชพอนาดมา ห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้เลชพอนาด หนึ่งศูนย์ เสมอโฮมสไตล์คิวนะฮะจากเยอรมัน สองสอง แล้วก็ชนะนะครับโบโตซานินะฮะมา สี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มทีมเยือนนะเฟเรนวารอสล่าสุดชนะนะฮะอาเคเมียนะครับมา หนึ่งศูนย์ ไปเยือนชนะสโลแวนนะครับบริซาวามา สี่ประตูต่อหนึ่งนะแต่เปิดบ้านแพ้สโลแวนเหมือนกันนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านชนะโคบอลนะฮะคอสซาเน่นะครับห้าประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็เสมอนะโคบอลคอสซาเน่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะนะคารูเฮอร์นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งผลงานถือว่าใกล้เคียงสูสีนะผลงานช่วงหลังนะครับแต่ดูแล้วเฟเรนวารอสก็ไม่ธรรมดานะ ราคาคู่นี้เจ้าบ้านต่อปปนะก็เล่นในบ้านก็ต่อตามสภาพนะก็มีโอกาสจบเสมอได้นะแมตช์แรกด้วยที่ว่าเหนียวแน่นนะ ผมว่ายิงไม่เยอะเว้ยคู่นี้กดสกอร์ต่ำได้น่าจะสองลูกครึ่งนะสองลูกควบก็โอเคนะกดสกอร์ต่ำยิงไม่เยอะสกอร์ผมทายว่าไม่ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ก็หนึ่งหนึ่งนะคู่นี้กดสกอร์ต่ำลองที่เฟเรนวารอสได้เลยครับมีโอกาสหารสูงนะฮะนะก็สองคู่นี้นะบอลแข่งแชมเปี้ยนลีกอ่ะเมื่อวานก็เช็คมายิงกันไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะครับคิดว่าวันนี้เช่นเดียวกันนะยิงกันไม่เยอะนะครับเผลอๆออกศูนย์ด้วยนะครับมีโอกาสเสมอได้ลองเฟเรนวารอสกินหูหนึ่งได้เลยนะครับชอบทีเด็ดแบบนี้ตามกันมาได้ครับราคาเรามีให้เลือกนะมากสุดในประเทศแล้วครับมาเลือกกันนะชอบราคาไหนนะฮะก็ติดไปโน้มไว้หน่อยลุ้นฟุตบอลสนุกแน่นอนตื่นมาเงินเด้งขึ้นครับโอ้โหสบายๆยิ้มได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ